กุหลาบเวียงพิงค์ปักชำประมาณหนึ่งเดือน ก็คือตัดแต่งกิ่งต้นเก่าแล้วก็ ก็เลยเอามาชำไว้วันนี้มาดูกัน แต่ดูอย่างนี้มันก็คือมีรากแล้วแหละ เพราะว่ามันออกดอกแล้วเนาะ มาลองดูกันสิ จะลอง ขุดดู มา ดึงไม่ขึ้น แปลว่ามีราก เราก็ปักลึกเหมือนกันนะ เพราะว่า เราก็กลัวมันจะไม่อันนี้ไง ไม่ออกราก กลัวแบบ อ่า ที่บ้านคือกลัวแมวนั่นแหละ นี่ไง เดี๋ยวจะย้ายลงกระถาง แยกต้น ชำง่ายมาก คราวนี้มา อ่า ชำเวียงพิงเวียดนามบ้าง คืออยากได้มานานแล้วเวียงพิงเวียดนาม อันนี้นะ ได้กิ่งมาก็ประมาณอย่างเงี้ย เราก็ตัด ตัดคือว่า เออปกติอะ รากมันจะออกตรงประมาณตรงนี้ ตรงข้อใต้ข้อตา ก็ตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดนี่เนาะ แล้วเอาสักสอง เออตรงนี้ก็ สองกิ่งแล้วกัน เอานี้ นี่ อันนี้ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอายอดมัน ตัดทิ้งไปเลย ใบก็ไม่ ไม่ต้อง ใบก็ไม่ต้องเอา แช่น้ำ น้ำมี กะปิจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า เอ็ม ร้อยห้าสิบ ใส่ผสมกันแล้วก็ แช่กุหลาบไว้ก่อน ได้กิ่งแล้ว ก็มาปักชำ ปักชำก็คือธรรมดาเลยเนี่ย ดิน ก็ปักลงไปธรรมดาอย่างนี้ กดให้มันนี้หน่อยให้มันแน่นแน่นแน่นที่ที่กิ่งหน่อยจะได้ไม่โยกไม่คลอน ปักรวมก็ได้ยังไงก็ได้ ปัก ไม่มีปัญหา ปัก ดินก็คืออันนี้เป็นวัสดุที่ว่าปลูกกุหลาบอะไรธรรมดาทั่วไปเนาะอย่างที่เราซื้อจาก จากร้านไหมก็ไม่แน่ใจร้านแต่ละร้านเอ่ออันนี้มีขุยมะพร้าวแกบดำแล้วก็ ปุ๋ยหมัก ใส่คลุกๆผสมกันธรรมดาเลยแต่ตัวเนี้ยตัวนั้นอ่าตัวที่เพิ่งชำเป็นเวียงพิงเวียดนามมันจะคนละตัวกับกุหลาบเวียงพิงตัวนี้ อันนี้หนึ่งเดือนผ่านไป ไม่ยาก